สวัสดีครับ
นี่คือโบสถ์นะคะ และนั่นพระอาทิตย์แสบตามากเลยเพราะเรามาแต่เช้า โบสถ์ผู้เป็นเจ้าของที่ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู เราจะมาเก็บพลัมป่ากันอีกแล้ว หมาบ้านข้างๆ เห่าเรา เพราะว่าเรามากันตั้งตั้งแต่เช้า พระอาทิตย์เพิ่งจะขึ้น มาดูกันว่าจะมีพลัม สุกงอมให้เราเก็บหรือยัง มีแน่นอนนะ แน่นอนแน่นอน ตอนนี้เหมือนจะสุกแล้ว สีเหลืองอ้อยเลย เออ อันนี้สุกแล้วที่รัก อันนี้สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอชิมรสชาติก่อนนะ ก่อนจะเก็บ หวาน พลัมป่าสีเหลืองนะ เป็นอะไรที่หวานที่สุด แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย แค่แตะก็หล่นแล้วอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย งอมจัด ขอบคุณค่ะ โอ้ย สัตว์ป่ามีนะคะ มากินเยอะเลยอะ เป็นดงเก้งกวางกระต่ายป่าเลยนะ เมื่อกี้ตอนเข้ามากระต่ายป่าสองตัววิ่งออกไป ถ่ายไม่ทันนะคะ เขาเร็วมากเลย โอ้ย หล่นหมด พี่มิกบอกมันงอมจัด ร่วงหมดเลย แตะก็ร่วงแล้วนะ ร่วงใส่มือเลย นี่ต้องทำแบบนี้ทุกคน ที่รักดูดิ ดูดิ หล่นกันหมดเลยอะ โอ้ยหล่นหล่นเลย ไปต่อนะคะ จะไปดูสีอื่นด้วย ชิมก่อน เนื้อเยอะ เปียนาดิโปนปะ แล้วก็ไม่หวาน สีเหลืองพันธุ์นี้นะคะ ก็เหมือนกันกับ ที่เก็บเมื่อกี้ ตรงนี้ยังไม่สุกเลย ดูความเป็นพวง เป็นความห้อยระยะ เดี๋ยวรอสุกก่อนนะจ๊ะ ตรงนี้ก็สีเหลืองนะคะ สุกแล้วเหมือนเมื่อกี้ ดูมันหล่นเต็มเลยอะทุกคน ข้างล่าง มาเจอต้นนี้นะคะ ที่เป็นสีม่วง อยากได้สีม่วง แต่มันสวยน่าเด็ดเลย อยากเด็ดมากเลยนี่ สวยมาก เดี๋ยวไว้สุกแล้วค่อยเจอกันเนาะ เจอสีดำตรงนี้ น่าสงสารมากทุกคน ดูความเหี่ยว ฝนมันไม่ตกอ่ะ อืม เปรี้ยว อืม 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 อันนี้เปรี้ยวไม่ค่อยจัด แต่ก็ยังไม่งอม อยากได้งอมๆนะ อืม อันนี้ยังแข็ง ยังไม่สุกเลย เจอแล้วนะคะ สีม่วงที่มันสุก <laughs> เสียดายต้นมันเล็กอะ นิ่มเลยนี่ เด็ดมา ฟังนะคะ น้ำกระจายในปากเลยอ่ะ หืม อันนี้พลาดไม่ได้ต้องเก็บ อันนี้ต้องเก็บทุกคน อร่อยมาก น้ำกระจายในปากเลยแล้วมันหวานอ่ะ พลัมป่านะคะ ส่วนใหญ่อ่ะ มันจะไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่ น้ำมันจะเยอะมากกว่าเนื้อ แต่ก็มีบางพันธุ์นะ ที่เนื้อเยอะนะ แต่กุ๊กไก่ไม่ชอบกินเลย พลัม เอ่อ พลัมพันธุ์ดีๆนะคะ ที่มีขายตามซูเปอร์อะ มันจะเป็นพันธุ์ที่แบบเนื้อเยอะเนื้อหนา แบบนั้นนะไม่ชอบ แต่แบบนี้มันมีน้ำอ่ะ อร่อยอ่ะ กัดทีนะ หู ฉ่ำมาก หืม ดูสิทุกคนเป็นพวงสวยมากเลย อยากให้ทุกคนชิมมากเลยพันธุ์นี้อร่อยมากนะคะ กัดแล้วแบบแตกโป๊ะในปากเลยอะน้ำกระจายหวานๆเลยนะ แล้วก็ยังมีพันธุ์ที่อร่อยที่สุดอีกนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สุกนะ แล้วรู้สึกว่ามันจะมีอยู่ต้นเดียวด้วยนะ ที่กุ๊กไก่ชอบ พอแล้วนะคะ โหได้แบบถุงเบ้อเริ่มเลยเหมือนกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ มาดูว่ากุ๊กไก่จะทำอะไรกับเจ้าพลัมป่าพวกนี้ ต้นเล็กๆพวกนี้นะคะ นี่พลัมป่าทั้งนั้นเลยนะ มันเกิดจากเมล็ดนะคะ ดูสิ มันก็ใช่ ต้นนี้เพิ่งเกิด จะตายไหมลูกฝนก็ไม่ตก นี่เต็มเลยนะคะ จอมแวะ ขอแวะหน่อยเห็นพลัมแดง ยังไม่สุก อืม ห้อยเป็นพวงสวยอีกแล้ว กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะล้างในสวนนี้เลย เฮ้ย หมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ได้มันล้นชามเลยทุกคน ชามที่นี่ไม่ใช่เล็กๆเลยนะคะ ชามใบนี้ไม่ใช่ชามที่นี่ ชามใบนี้ไม่ใช่เล็กๆเลย ล้างมันตรงนี้เลย แต่จะล้างยังไงดีเนี่ย โอ้มันล้นชามมาก โชคดีมากเลยอ่ะ มีกระมังซักผ้าช่วย <laughs> เนียนแย่เลย เว้ย ได้มาชามกระมังเบ้อเริ่มเลยทุกคนดู โอ้โหคือแบบเยอะมากเลยนะนี่ <laughs> กลิ่นมันนะคะ มีความคล้ายมะม่วงอะมะม่วงสุก จำตอนที่เป็นเด็กๆนะ ช่วยแม่กวนมะม่วง กลิ่นนี้เลยอะเหมือนมะม่วงสุกๆงอมๆหอมอะอยากให้ทุกคนดูเนื้อข้างในโอ้ดูสิ อืม โอ้ยสงมากมากเลยอะน้ำมันออกมา นี่นะคะ เนื้อของมัน เว้ยเว้ยเว้ยหยดหยดหยดคือแบบฉีกเนื้อไม่ได้เลยอะทำน้ำมาก อืม เอาไปทำแยม ไม่เหมาะนะ เพราะว่ามันมีแต่น้ำนะคะ มันไม่มีเนื้อ เอาไปทำแยมเนี่ยก็คือระเหยน้ำระเหยออกเยอะมาก แล้วใช้เวลานานเปลืองแก๊ส แล้วจะเหลือเนื้อแบบนิดเดียวนะ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาจัดการคั้นมัน แต่ก่อนจะคั้นเราจะต้องมากรีดเปลือกมันก่อนนะ แบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอาไปคั้นทั้งเปลือกนี่ โห แตกกระจาย บานใส่หน้าแน่ๆเลย นี่ให้ทุกคนดูใกล้ๆนะ เวลากรีดนะคะ น้ำแบบมันออกมาเลยอะ น้ำเยอะมาก เกือบลืมนะคะ อีกสองสายพันธุ์ที่เก็บมา เดี๋ยวมาดูข้างในกัน ดูสีนี้ก่อน สุกนิ่มเละ อันนี้น้ำก็เยอะนะคะ ค่อนข้างเยอะ แต่ลูกนี้เยอะกว่า แล้วก็ลูกสีเหลืองอันนี้ อันนี้คือหวานหอมเลยนะ เนื้อจะเป็นครีมนะคะ นี่เนื้อเป็นครีมแบบนี้ รสชาติหวานหอม น้ำก็ฉ่ำ แต่ไม่แบบฉ่ำโพละแตกในปากแบบนี้นะคะ ที่บดมันฝรั่ง กุ๊กไก่แยกไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บเมล็ดไว้นะคะ นี่ น้ำเยอะมาก เนื้อคือ <laughs> แทบไม่มีเลยอะทุกคน เจ้าพันธุ์แตกโพละในปากของเรา ได้มาสองหม้อนะคะ หม้อนี้เพิ่งต้มเดือดไป เจ้าพันธุ์แบบฉ่ำน้ำของเรา ทุกคนดูนะ เนื้อไม่มีเลยนะคะ มีแต่น้ำ ไม่ได้เติมน้ำแม้แต่น้อยนะ แต่หม้อนี้นะคะ พันธุ์ลูกเล็กสีเหลือง เห็นไหม อันนี้มันจะข้นมากกว่า อันนี้เราจะ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งลิตรเอง แล้วก็ต้มให้เดือดเนาะ เดือดแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊ส เดี๋ยวเราจะมากรอกใส่ขวด แล้วก็เอาไปต้มฆ่าเชื้อโรค คราวนี้เราก็จะมากรอกใส่ขวดนะคะ ขวดพวกนี้เราก็ต้มฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ได้มาหลายขวดเลย พอดีเลยใส่หนึ่งหม้อเต็มๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อแล้วก็ต้มฆ่าเชื้อโรค พอเราไปใส่หม้อเราก็จะเติมน้ำให้ท่วมฝาขวดเนาะ ต้มหนึ่งชั่วโมงนะคะ สามารถเก็บนอกตู้เย็นได้ถึงสองปีสามปีเลยนะ โดยที่ไม่เสียนะคะ แล้วก็เหลืออีกนิดหน่อยจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินเนาะ ใส่หม้อทรงสูงแบบนี้ต้ม ใส่น้ำท่วมฝามาเกินสักประมาณไม่ถึงสองเซนนะคะ แล้วก็ปิดฝา ต้มให้เดือดหนึ่งชั่วโมงนะคะ นับเวลาจากตอนที่เริ่มเดือด หลังจากที่เราต้มครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็ปล่อยไว้ให้มันเย็นอยู่ในหม้อน้ำแบบนี้นะ พอมันเย็นแล้วถึงค่อยเอาออกมานะคะ นี่เห็นไหมฝามันก็จะบุ๋มลงไปเป็นสูญญากาศ เป็นการถนอมอาหารที่ สามารถเก็บนอกตู้เย็นได้นานเลย เราก็จะมีน้ำลูกพลัม เอาไว้ดื่มนะคะ เพื่อสุขภาพ เสร็จแล้วน้ำลูกพลัมแท้ๆของเราไม่มีสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะ